สบายด
สบายดี
สบายดีลุงป้าอาอาและ FC ทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องน้องรจนาลองสารในตอนนี้เนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาลองสารอีกครั้งเนาะมาอยู่กับน้องลี่และก็น้องรถนะทุกคน
แม่นมื้อนี้ก็จะพาหลังจากที่น้องลี่เฮ็ดคลิป เบิ่งเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงไทยหลังจากที่แข่ง
วอลเลย์บอล
อาทิตย์ที่1อาทิตย์แรกไปได้แล้วเนาะแล้วบัดนี้มื้อนี้สิพาเอื้อยมาเบิ่งครั้งแรก
แม่น ก็คือตอนนี้เป็นกระแสแห่งทุกคนอยู่ทางลาวค่อนข้างว่าแบบเป็นกระแสเนาะซึ่งก็เชียร์ไทยอยู่เนาะทุกคนเป็นกระแสอีหลีก็เลยว่าจะมื้อนี้จะเอารายชื่อนัดที่สองมาให้พี่ๆ
แม่น
FC ได้เบิ่งนำกันเนาะทุกคน
แม่นมื้อนี้จะพา PPFC มาเบิ่งรายชื่อ วอลเลย์บอลหญิงไทยนัก ทีมไทยมาเบิ่งรายชื่อว่าได้ลงสนามแท้ในอาทิตย์ที่2ในมื้อนี้เนาะวันที่14ในมื้อนี้แหละเนาะทุกคนว่าสิมีผู้ใดแด่ซึ่งน้องลี่ก็ยังบ่ทันฮู้มาก่อนว่ามีผู้ใดแด่แล้วก็อาจจะ
อืม แม่น
มีช่วงก่อนหันมีคนบาดเจ็บแล้วเพิ่นก็น่าจะเปลี่ยนตัวเนาะแล้วเราก็มาเบิ่งพร้อมๆกันว่าสิมีผู้ใดแด่อันนี้แม่นรายชื่อคนที่ลงใน
อืม
สนาม VNL เด้อทุกคนเด้อบ่แม่นฮอบซ้อมเนาะอันนี้ก็คือสนามแท้เลย
อืม แม่น เดี๋ยวเรามาเบิ่งพร้อมๆกันเลยว่าสิมีผู้ใดแด่เนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่น้องรถได้เบิ่งเนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อก็ได้เบิ่งติดตามข่าวมาค่อนข้างว่าเป็นกระแสแห่งได้ในตอนนี้ทุกคน
แม่น
เพราะว่าตอนนี้ก็หลายๆคนกำลังลุ้นว่าแม่นผู้ใดสิชนะแม่นผู้ใดสิได้เป็นแชมป์โลกเนาะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปติดตามได้รับชมพร้อมๆกันเนาะทุกคน
แชมป์โลก แม่ถ้าหากเฮาสองคนเว้าอันใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีความรู้ทางด้านนี้หลายก็อาศัย
แม่น
PPFC คอมเมนต์บอกแล้วก็
แม่น
นำมาปรับปรุงเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปกันเลยเด้อทุกคน
ศึกวอลเลย์บอลหญิง VNL 2022 สัปดาห์ที่ 2 แข่งขันที่เมืองเกซอนประเทศฟิลิปปินส์ ทีมสาวไทยเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นจากสัปดาห์แรกทั้งหมด 2 คน โดยจะถอดชื่อของทัดดาวนึกแจ้งตำแหน่งบอลเร็วที่มีอาการบาดเจ็บหลัง
โอ้ เป็นคนบาดเจ็บ
รวมไปถึงทิชายาบุญเลิศในตำแหน่งตัวเซต หลังจากแฟนๆวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหัวใจหล่นตุบกับอาการบาดเจ็บของตัวหลักอย่างทัดดาวนึกแจ้ง ตำแหน่งบอลเร็วที่มีอาการบาดเจ็บหลังในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา ทีมชาติไทยได้ส่งไม้เด็ดอย่างณัฐนิชาใจแสน ผู้เล่นในตำแหน่งตัวเซตจากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟเอสซีและวัชริยานวลแจ่ม บอลเร็วจากสุพรีมชลบุรีอีเทคไปสมทบกับทีมชาติไทยที่ประเทศฟิลิปปินส์ในสัปดาห์ที่ 2 และล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน 2565 โค้ชด่วนเผยปัญหาสำคัญที่ทุกชาติรวมถึงชาติไทยกำลังเผชิญอยู่ในศึกเนชั่นลีกสนาม 2 ที่ฟิลิปปินส์ในเวลานี้ ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 เดินทางมาถึงสนาม 2 ซึ่งทีมชาติไทยมีคิวที่จะลงทำการแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์ในวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนนี้ ที่สนามสมาร์ทอาราเนตาโคลิเซียมที่เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ ล่าสุดโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย ออกมาเปิดเผยว่า ในเวลานี้ทีมชาติไทยได้เดินทางมาลงสนามเพื่อฝึกซ้อมที่สนามแข่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มีปัญหาใหญ่ในสนามแห่งนี้ที่ทุกชาติกำลังเจอในเวลานี้คือ แสงไฟที่ยังไม่พอสำหรับการแข่งขันที่ดี และได้แจ้งไปยังฝ่ายจัดการแข่งขันแล้ว และมีการหารือกันถึงการจะต้องหาวิธีที่จะทำให้มีแสงไฟมากพอต่อการแข่งขัน นอกจากนี้ยังเผยเพิ่มอีกว่าจะเลือกผู้เล่นที่พร้อมและสมบูรณ์ส่งลงสนามในทุกๆเกม เพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บ และหลีกเลี่ยงกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น และจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะส่งหน้าใหม่ๆลงสนาม เพื่อทดสอบและดูฟอร์มการเล่นของทุกๆคน นอกจากนี้ในสนามนี้มีการปรับผู้เล่นเล็กน้อย โดยยูณัฐพรสนิทกลาง ลิเบโรบินมาเสริมทัพ เนื่องจากสนามแรกทีมชาติไทยเจอเกมหนัก ต้องเล่น 5 เซตถึง 3 นัด และยังต้องเดินทางข้ามทวีป ทำให้มีนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะลงแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์มี 16 คน ขณะที่เรื่องการส่งรายชื่อ 14 คนลงสนามแข่งในสัปดาห์ที่ 2 ยังต้องรอการตัดสินใจจากทีมผู้ฝึกสอนอีกครั้ง และในวันนี้นะคะเราจึงอยากพาทุกคนไปทำความรู้จักกับวัชริยานวลแจ่ม อาวุธลับวอลเลย์บอลทีมชาติไทย รับไม้ต่อจากทัดดาวนึกแจ้ง ในตำแหน่งบอลเร็วตบโหดไม่แพ้ใคร ที่เด็ด VNL 2022 สนาม 2 วัชริยานวลแจ่มชื่อเล่นเหมี่ยว เกิดวันที่ 22 กรกฎาคม 2539 อายุ 25 ปี เหมี่ยววัชริยาจัดได้ว่าเป็นหนึ่งในนักวอลเลย์บอลดาวรุ่งของไทย ด้วยส่วนสูง 177 เซนติเมตร ผ่านการลงเล่นระดับชาติมาแล้วหลายรายการ มีผลงานโดดเด่นตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมที่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี โดยตำแหน่งที่วัชริยานวลแจ่มดูจะถนัดที่สุดก็คือตำแหน่ง MB Middle Blocker ตัวตบบอลเร็ว และตัวบล็อกกลาง โดยเธอนั้นสามารถกระโดดตบได้ถึง 292 เซนติเมตร และกระโดดบล็อกได้ถึง 279 เซนติเมตร ถึงแม้อายุจะยังไม่มาก แต่ก็เรียกได้ว่าผ่านศึกสนามมาอย่างโชกโชนเลยทีเดียว แม้การเล่นฟอร์มในไทยแลนด์ลีกจะยังไม่โดดเด่นมากนัก แต่ด้วยประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้น จะทำให้พัฒนาฝีมือมากยิ่งขึ้นไปได้อีกแน่นอน สรุปรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุด VNL 2022 สัปดาห์ที่ 2 ประกอบไปด้วย พรพรรณ เกิดปราด กัปตันทีม อายุ 29 ปี สูง 173 เซนติเมตร ตำแหน่งเอสเซตเตอร์ สังกัดสโมสรจาการ์ตาโปปซิโว อินโดนีเซีย อัชราพร คงยศ อายุ 26 ปี สูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่ง OH หัวเสา สังกัดสโมสรซาริเยเบเลดิเยสปอร์ ตุรกี
สูงแฮง
ชัชชุอร โมกศรี อายุ 22 ปี สูง 178 เซนติเมตร ตำแหน่ง OH หัวเสา สังกัดสโมสรซาริเยเบเลดิเยสปอร์ ตุรกี พิมพิชยา ก๊กรัมย์ อายุ 23 ปี สูง 178 เซนติเมตร ตำแหน่ง OP บีหลัง สังกัดสโมสรคุโรเบะ อควาแฟรี่ จากญี่ปุ่น สุทัตตา เชื้อวูหลิม อายุ 29 ปี สูง 173 เซนติเมตร ตำแหน่ง OH หัวเสา สังกัดสโมสรสุพรีมชลบุรี ศศิภาพร จันทวิสูตร อายุ 24 ปี สูง 178 เซนติเมตร ตำแหน่ง OH หัวเสา สังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ หัตถยา บำรุงสุข อายุ 28 ปี สูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่ง MB บอลเร็ว สังกัดสโมสรโตโยต้าออโต้บอดี้กุนซี ญี่ปุ่น แก้วกัลยา กมลทลา อายุ 27 ปี สูง 178 เซนติเมตร ตำแหน่ง MB บอลเร็ว สังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ ธนัชชา สุขสด อายุ 21 ปี สูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่ง OP บีหลัง สังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ ปิยนุช แป้นน้อย อายุ 32 ปี สูง 170 เซนติเมตร ตำแหน่ง L ตัวรับอิสระ สังกัดสโมสรสุพรีมชลบุรี ทิชากร บุญเลิศ อายุ 21 ปี สูง 180 เซนติเมตร ตำแหน่ง MB บอลเร็ว สังกัดสโมสรนครนนท์ สุภัตรา ไพโรจน์ อายุ 31 ปี สูง 160 เซนติเมตร ตำแหน่ง L ตัวรับอิสระ สังกัดสโมสรสุพรีมชลบุรี สิริมา มานะกิจ อายุ 31 ปี สูง 168 เซนติเมตร ตำแหน่งเอสเซตเตอร์ สังกัดสโมสรนครราชสีมา วีซี วัชริยา นวลแจ่ม อายุ 25 ปี สูง 177 เซนติเมตร ตำแหน่ง MB บอลเร็ว สังกัดสุพรีมชลบุรี ณัฐนิชา ใจแสน อายุ 23 ปี สูง 172 เซนติเมตร ตำแหน่งเอสเซตเตอร์ สังกัดไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับ ณัฐพร สนิทกลาง อายุ 30 ปี สูง 166 เซนติเมตร ตำแหน่ง L ตัวรับอิสระ สังกัดนครราชสีมา วีซี สมชายดอนไพรยอดผู้จัดการทีม ดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ชำนาญดอกไม้ ณัฐพงษ์เกษาพันธ์ ผู้ฝึกสอน ทิพรัตน์แก้วใส นักกายภาพบำบัด สุจิตราขันสอนเจ้าหน้าที่นวดประจำทีม อโนมาทองมโนกูล ผู้สื่อข่าวประจำทีม วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 2 มีโปรแกรมการแข่งขันระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนนี้ ซึ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 14 ของโลกจะลงเล่นที่เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ หลังจบสัปดาห์แรกด้วยการรั้งอันดับ 7 จากทั้งหมด 16 ทีม จากผลงาน 4 นัดชนะ 3 แพ้ 1 มี 8 คะแนนดังนี้ นัดที่ 1 ทีมชาติไทยชนะบัลแกเรีย อันดับ 18 ของโลก 3-0 เซต 25-20 25-22 และ 25-20 นัดที่ 2 ทีมชาติไทยชนะทีมชาติเซอร์เบีย อันดับ 5 ของโลก 3-2 เซต 25-23 25-27 25-20 20-25 และ 15-12 นัดที่ 3 ทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติเบลเยียม อันดับ 13 ของโลก 2-3 เซต 22-25 25-18 25-23 21-25 และ 13-15 นัดสุดท้ายนัดที่ 4 ทีมชาติไทยชนะทีมชาติจีนอันดับ 3 ของโลก 3-2 เซต 25-23 13-25 14-25 25-23 และ 15-11 สำหรับโปรแกรมการแข่งขันสนาม 2 และผลงานของคู่แข่ง 4 ทีม ที่นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย ต้องเจอในศึกเนชั่นลีก 2022 สัปดาห์ที่ 2 มีดังนี้
มีแต่ทีมเก่งๆ
นัดแรกนะคะ วันอังคารที่ 14 มิถุนายน 2565 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดา อันดับที่ 15 ของโลก หรืออันดับที่ 9 หลังจบสัปดาห์ที่ 1 จะแข่งขันกันในเวลา 14.00 น. ผลงานของทีมชาติแคนาดานะคะ ชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 คะแนน นัดที่ 1 แพ้โปแลนด์ 1-3 เซต นัดที่ 2 ชนะโดมินิกัน 3-0 เซต นัดที่ 3 แพ้บราซิล 1-3 เซต นัดที่ 4 ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต นัดที่ 2 ของทีมชาติไทยนะคะ มีเวลาพัก 1 วัน วันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน 2565 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโปแลนด์ อันดับ 10 ของโลก หรืออันดับ 8 หลังจบสัปดาห์ที่ 1 จะแข่งขันกันในเวลา 10.00 น.
ผลงานของทีมชาติโปแลนด์นะคะ ชนะ 3 แพ้ 1 มี 8 คะแนน นัดที่ 1 ชนะแคนาดา 3-1 เซต นัดที่ 2 แพ้บราซิล 0-3 เซต นัดที่ 3 ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต นัดที่ 4 ชนะเยอรมนี 3-2 เซต ต่อไปเป็นนัดที่ 3 ของทีมชาติไทยนะคะ วันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2565 ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติญี่ปุ่น อันดับ 7 ของโลก หรืออันดับ 1 หลังจบสัปดาห์ที่ 1 จะแข่งขันกันในเวลา 18.00 น. เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่น่าชมเพราะเล่นเร็วทั้งคู่ ผลงานของทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ ชนะ 4 แพ้ 0 มี 11 คะแนน นัดที่ 1 นะคะ ชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต
มีแต่
นัดที่ 2 ชนะเยอรมนี
ทีมโหดๆ
3-2 เซต นัดที่ 3 ชนะโดมินิกัน 3-1 เซต และนัดที่ 4 ชนะสหรัฐอเมริกา 3-0 เซต และนัดสุดท้ายของทีมชาติไทยนะคะวันอาทิตย์ที่
19
19 มิถุนายน 2565 ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกา อันดับ 1 ของโลก หรืออันดับ 2 หลังจบสัปดาห์ที่ 1 ที่ไทยเคยชนะล่าสุดตั้งแต่ปี 2009 แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยสามารถลุ้นเชียร์แมตช์ประวัติศาสตร์ ได้ในเวลา 14.00 น. ผลงานของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะคะ ชนะ 3 แพ้ 1 มี 9 คะแนน
แพ้หนึ่ง
นัดที่ 1 ชนะโดมินิกัน 3-0 เซต นัดที่ 2 ชนะแคนาดา 3-0 เซต นัดที่ 3 ชนะบราซิล 3-0 เซต และนัดที่ 4 แพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต พรุ่งนี้นะคะ วันอังคารที่ 14 มิถุนายน
ทุกคนมีแต่ทีมเด็ดๆโหดๆทั้งนั้นเลย
แม่นหลังจากที่มื้อนี้เนาะมื้อนี้ที่เราอัดคลิปนี้ทุกคนเป็นมื้อที่
แม่น
ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติแคนาดาเนาะหลังจากที่อาทิตย์นี้ไปกะเหลือแต่ทีมเด็ดๆแล้วได้บัดนี้
แม่น
<laughs> เจอแต่แบบทีมเก่งๆเลยนะไทยเดี๋ยวนี้แบบอเมริกากับอันดับหนึ่งเนาะญี่ปุ่นอีกโอ้สุดยอดเลย
สุดยอดเลย ญี่ปุ่น จะแข่งวันที่14 16แม่นบ่จะ
17
พักมื้อหนึ่งพักวันที่ 15
แข่งมือหนึ่งพักมือหนึ่งแข่งมือหนึ่งพักมือหนึ่ง
เออเพิ่นจะแข่งวันที่14 16 17 19เนาะทุกคนมีแต่ทีมโหดๆทุกคน
19
เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่า แม่นทีมใดสิได้เป็นแชมป์โลกเนาะ
แม่น
ตอนนี้เราก็กำลังเชียร์อยู่เนาะทุกคน
ถือว่าแบบมาฮอดจุดนี้กะยังแต่ทีมแข็งๆแล้วได้เนาะ
แม่น
กะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมแล้วกะขอเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยเด้อเนาะในมื้อนี้เดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนแลงๆกันว่าทีมชาติใดที่สิชนะกันไปเนาะ
แม่น
แคนาดาสิชนะไทยบ่หรือว่าไทยสิชนะแคนาดากะรอลุ้นกันเนาะปีนี้บอกเลยไทยมาแฮงกว่าแต่ละปีเด้อเนาะแบบ
หรือว่าไทย แม่น
ทั่วโลกแห่ชื่นชมกันเลยบ่เชื่อไปอ่านคอมเมนต์เลย PPFC ถึงแบบทีมชาติไทยนี่เฮานี่นะเฮาผู้ที่เตี้ยว่าซี่จะไปเนาะ
<laughs>
กะแบบว่า เฮา เบิ่งนี่ว่าสูงนะได้เนาะผู้หญิง180
ป้าทุกคน
170ปลาย
ลวงสูงนี่ระดับ70ขึ้น ที่เห็นมานี่ป้าสูงแฮงทุกคน80 70
แม่นแต่ว่าเพิ่นเบิ่งว่าทีมชาติอื่นๆหันเพิ่นยังเบิ่งว่าอันทีมชาติไทยนี่เป็นคนโตน้อยได้ค่ะนะ
ยังตัวน้อยอยู่โอ้โห
ยังว่าอันเสียเปรียบเรื่องลวงสูงอยู่หน่อยนึงแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแบบ
เต็มที่
เต็มที่จนว่าชนะจีนอันดับ2ของโลกไปได้ทุกคน
แม่น ที่สำคัญก็คือเป็นทีมเวิร์กอะไรทีมเวิร์กที่ดีก็เลยเฮ็ดแบบพาทีมไปชนะนะทุกคนกะเดี๋ยวถ้าติดตามกันเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะทุกคนลุ้นนำกันว่าทีมใดสิเป็นทีมที่
แม่น แม่น แชมป์
ชนะและก็แชมป์โลกเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้าติดตามเนาะก็เพิ่นจะแข่งวันที่16 14 16 17แล้วก็19 เนาะทุกคน
เก้าในอาทิตย์นี้เนาะ
แม่นโอเคเนาะทุกคนนี่ก็เป็นหลายชื่อของนักกีฬาหญิงเนาะทุกคนเดี๋ยวถ้าติดตามนำกันเลยทุกคนว่าผู้ใดที่ชนะเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่บอกรายชื่อเนาะทุกคน
แม่น เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อมื้อแลงเฮามาพบกันเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
แม่น บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ